สวัสดีครับผมแชมป์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ อุปกรณ์จับมือถือบนมอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็นยี่ห้อที่สองที่ผมซื้อ แล้วก็ใช้เวลาเลือกอยู่ค่อนข้างนานเลยก็คือ Ram Mount ครับ ในส่วนของ Ram Mount เนี่ย เจ้านี้จะขายแยกชิ้นหมดทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนตรงกลางนี้ ลูกบิด หรือว่าหัวจับมือถือ หรือว่าตรงส่วนที่ใช้ล็อกกับมอเตอร์ไซค์นะครับผม เอ่อที่ผมซื้อมาเนี่ยตัวล็อกเป็นแบบ U-bolt นะครับ ก็คือจะใช้ ล็อกไปกับแฮนด์ เป็นหลัก ซึ่งบางบางท่านอาจจะใช้จับจาก บริเวณกระจกมองข้าง ก้านกระจกมองข้าง หรือว่า กับน็อตกลางมอเตอร์ไซค์ซึ่งเจ้านี้เนี่ยทำออกมาได้หลากหลายมากเลย มีให้เราเลือกเยอะแยะไปหมดเลย ตามความเหมาะสมของแต่ละคน ตามความสะดวกการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ที่ผมใช้เป็น U-bolt เนี่ยเพราะว่าผมต้องตั้งใจเอามาติดกับแฮนด์ อุปกรณ์ในการติดตั้งก็จะมีประแจเลื่อนเนี่ยแหละครับผม เราก็ทำการขันประแจเลื่อนเข้าไปนะครับ หลังจากเราขันเสร็จก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับผม จากนั้นเราก็ค่อยๆคลายลูกบิด แล้วก็ปรับองศา มาอย่างมุมที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้องศาเสร็จแล้ว เราก็เอาโทรศัพท์มือถือ ทำการถ่างขาจับของมันนะครับ แล้วก็เอานำโทรศัพท์มือถือมาหนีบเอาไว้ แล้วก็ใช้ยางรัด เพื่อป้องกันไม่ให้โทรศัพท์หลุด เป็น safety อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ปะทะลมตรงๆอย่างมีชิวหน้าเนี่ย อาจจะไม่ต้องรัดก็ได้นะครับ ผมเคยวิ่งโดยไม่ต้องใช้ยางรัดอยู่ เพราะว่ารถผมมันมีชิวหน้าที่บังลมปะทะได้ ก็ไม่หล่น แต่ว่าในฝรั่ง ก็มีหลุดไปบ้างในรถที่แบบเป็น naked ที่ไม่มีชิวหน้าแล้วขับด้วยความเร็ว ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับ อ่า เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับ ซึ่งข้อดีของแรมเนี่ยมีเยอะมากครับ อย่างแรกแล้ว ถ้าเรามาดูด้านข้างเนี่ย ตัวหัวจับ ลูกบอลเนี่ยครับผม มันจะเคลือบยางเอาไว้อยู่ ทำให้เวลาบิดจับแค่นิดเดียวเนี่ย ก็หนึบละ ไม่จำเป็นต้องไปขันให้มันแน่นขันหลายรอบเลย เราปรับองศาได้ง่ายมาก จะปรับแบบ องศาไหนก็ได้ หรือว่าจะเยื้องมาแบบตรงกลางก็ได้ หรือว่าเราจะวางมือถือในแนวนอน อย่างผมเนี่ยชอบใช้เวลาเปิด จี พี เอส จะชอบใช้ในแนวนอนมากกว่า แล้วก็ตัวล็อกเนี่ย ทำมาเพื่อ safe ครับ เพื่อกันไม่ให้คนอื่นมาขโมย หรือว่ามาปรับ องศาของ โทรศัพท์เรา วิธีการใช้งานก็คือพอกดล็อกมันปุ๊บเนี่ย เท่านี้บิดก็จะฟรีตลอดเลยครับ ไม่สามารถ adjust หรือถอดมันได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ Ram mount เนี่ย ใช้ขาจับที่เป็นแบบก้านสปริงอย่างนี้นะครับทำให้มัน absorb แรง สั่นจากมอเตอร์ไซค์ไปได้เยอะมาก ตั้งแต่ผมใช้มาก็คือกล้องมือถือไม่เคยพังอีกเลย ที่จะพังไปก็ ก็ยังไม่มีอะไรพังนะ มีแต่ว่าหัวยางตรงนี้เนี่ยมันเสื่อม แล้วมันก็หลุดหายไป แต่ว่าข้อดีของแรม มาอีกแล้วก็คือ มันมีอะไหล่ขายครับผม มีแทบทุกชิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นยางรัดตัวนี้ หรือว่ายางรัด ยางที่ใช้เกาะมือถือนะครับ ตัวก้านจับต่างๆ ทุกอย่างสามารถซื้อแยกได้หมดเลย แต่ว่าตัวแทน ไม่ค่อยเอาเข้ามาขาย หายากมากหลังๆนี้ มีก็แค่แบบไม่กี่ชิ้น ซึ่งความจริงมันมีอุปกรณ์ดีๆเยอะมาก แต่ด้วยความที่มันหาซื้อไม่ได้ก็ ขี้เกียจจะขนขวายครับ ก็ใช้แค่นี้ไปก่อน ถามถึงข้อเสียมีไหม ข้อเสียมีครับ คือเวลาทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเราจะติดตั้งใช้เจ้า Ram mount เนี่ย มันต้องมีการถ่างใช่ไหมวางมือถือปุ๊บเสร็จต้องมานั่งรัดยาง ซึ่งบางทีแบบใส่ถุงมืออยู่อ่ะ มันมันไม่สะดวกที่จะหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆเลย นะครับ แล้วก็ ข้อเสียข้อที่สอง ก็คือ ปุ่มครับ เราไม่สามารถวางมือถือไว้ตรงกลางแรมได้ซะทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยปุ่มตรงเนี้ย มันจะไปโดนกับปุ่มล็อก หรือว่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง บางทีฟังเพลงจากบลูทูธในหมวกเพลินๆอยู่จู่ๆเสียงก็วูบลงไปเลย เพราะว่า ปุ่มนี้มันไปกดปุ่มลดเสียง บางทีดู จี พี เอส อยู่มันก็ไปโดนปุ่ม ปิดเครื่อง หน้าจอมันก็ดับไปซะอย่างนั้นเลย ซึ่งเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็ต้องมานั่ง adjust พอสมควรเลยสำหรับมือถือผมนะ ก็เลยเป็นความอึดอัดใจที่ใช้งานมาสักพักแล้ว เดี๋ยวในตอนต่อไปผมมีวิธีแก้ ลองติดตามดูกันนะครับผม ในส่วนของราคาเนี่ยตัว เซ็ตแท่นจับมือถือทั้งเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ สองพัน บาทนะครับผมประมาณ สองพัน ไม่เกิน ห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้แล้วก็ลูกบิดที่ผมซื้อแยกมาเนี่ยอันนี้เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม รวมแล้วก็ประมาณ สามพัน บาท ซึ่งถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มมากเลยนะซึ่ง ผมไม่เคยใช้ของจีนนะของจีนก็ทำก๊อปมาแล้วผมไม่รู้ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างแต่ว่าผมใช้แรมมาเนี่ย ข้อเสียมีแค่ตามที่ผมบอกเลยคือแค่ตอนจังหวะที่ติดตั้งมัน เข้ากับเอาเอาโทรศัพท์เข้าไปหนีบแค่นั้นเองมันมีขั้นตอนค่อนข้างยุบยับแล้วก็อาจจะไปโดนปุ่มเป็นข้อที่สองที่เหลืออะไรที่ติครับผมผมชอบมากสำหรับวันนี้คงจะมีเรื่องรีวิวเกี่ยวกับ Ram mount เพียงเท่านี้ครับผมในตอนต่อไปเนี่ยผมจะมีอุปกรณ์ชิ้นใหม่มาซึ่งจะทำให้ผมทำงานได้ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นแล้วก็เดินทางได้สะดวกมากขึ้นอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ